ป๊าดก่อนนี่ลบพี่น้องเบิ้งก่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะป๊าดเห็นบ่พี่น้องบ่มีคนเห็นจ้ะ <laughs> ป่านกองขี้ควายพี่น้องยายดาวจะให้เบิ้งได้จ้ะปุ๊บหงายขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ป๊าดเห็นบ่ก่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะโอ้ยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs>
เมื่อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้ายายดาวพ่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดกันจ้ะ <laughs> ป้าหัวละ <laughs> มาพี่น้องยายดาวสิพาพวกเจ้าไปหาซองเบิ่งเห็ดจ้ะต่างพาพ่อใหญ่ไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะรถจอดเต็มอยู่พี่น้องเลยรถจอดเต็มเลย เนี่ย stop around here แหละอืมพ่อใหญ่ต้องถามว่าจอดไสจอดแถวนี้แหละค่ะเห็นปะ The see Thai lady นะคนไทยมาแล้วเห็นปะคนไทยเพิ่นกับมาจอบเห็ดคือกันจ้ะอ้าวพ่อคนไทยคือกันในไทย come pick up mushroom แล้วพ่อคนไทยจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวสิลองไปคุยกับป้าเพิ่นจ้ะมาลองนั่งอยู่หันจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ค่ะคุณป้าแล้วนั่งอยู่หันพี่น้องคุณป้าสวัสดีค่ะ คนไทยหรือเปล่าคะไอดูไทยยายาป้าเพิ่นนั่นสวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดเหรอ มาเก็บเห็ดเหรอคะ
Nej, nej, jag kan inte.
นะ ดู du inte Thai
Det var Jo,
โอ้ฮ่า
<clears throat> men jag, jag kan inte plocka.
Ja du kan inte prata thailändska.
Uh-huh, uh-huh. Så det var.
โอเคอ่า
Ibland borta.
โอเค
Mhm.
เออรู้สึกว่าป้าแกจะไม่
Vad ska du göra? Plocka svamp?
เยี่ยค่ะอ่า
Jag ska gå här där, vad heter det?
ป้าแกไม่พูดภาษาไทย
Hej, eh,
อย่าชวนป้าแกไปเก็บเห็ดด้วย
Så.
เดี๋ยวจะได้ป้าดู ป้าจะได้เห็นที่เก็บหนูไง มามาหนูจะพาไปดูเห็ด
Om jag kan.
จ้า
Jag kan inte plocka hem den.
โอ้ย
Min man svänger i
<laughs>
Han vill inte jag
ไหนไหนไหน
äta så. Om man vill
ดูสิคะป้าดูรอยเขามาตัดนี่ค่ะ เห็นไหม คะ
Vad är det för något?
ยาเห็ดค่ะ ดูสิคะ รอยเขาตัดขาเห็ดยาเห็ดที่เราจะไปเก็บนี่แหละค่ะ
Vad är det för svamp?
คุณป้ามามาจ้ะจ้ะ
Jag hade plockat med min man, jag var tog in och stack iväg och säger
เอี ย
Jag ville komma bort lite.
คุณป้าเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย นี่ค่ะ เจอคนเขาไปตัดขาเห็ดแล้วค่ะเริ่มเลยพี่น้องเอ้ย
Eh, inte så med jobba, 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 jobba. Nu är det med.
โอเค ตอนนี้ต้องตอนนี้ต้องพูดภาษาสวีเดนกับคุณป้าแล้วค่ะ แก
No, ja,
แกพูดไม่ภาษาไทย
ja.
แกตอบได้อยู่แต่แกพูดตอบเราไม่ได้ใช่ไหมคุณป้าจ๋า
Ja, ja, ja.
คุณป้าโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเนี่ย
Men okej, men.
อุ้ยรถอะไรน่ะเขาทำอะไรอ่ะฮะอุ้ยเขาเอาอะไรมาทิ้งป้า
ห่วย Slänga inte sånt på gatan då, va? <laughs> Får man inte göra.
ไม่ต้องพูดมันโลกนี้ต่างชาติไง
Aj, ja. Vad är den där för skit?
นายพวกนี้มันทำได้หมดแหละป้าอย่าพูดกับมันสวัสดีค่ะพี่น้อง
Jo. Ah.
เมื่อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้ายายดาวพ่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดกันจ้า <laughs> ป้าหัวละ <laughs> ค่ะเห็นบ่คุณนะค่ะ เห็นบ่พี่น้อง หัวมันนะเห็นบ่ค่ะ นี่อีกอันนึงค่ะ
Uh-huh.
พี่น้องจ๋า
No.
จ้ะเห็นบ่ก็ต้องตาพี่น้องง่ายออกจ้ะเห็นบ่ค่ะอุ้ย
Oh, vad är den där för svamp?
ง่ายง่ายออกจ้ะพี่น้องจ๋าป๊าดหัวบักใหญ่นึงพี่น้อง
Uh-huh.
คุณน่ะป๊าดโถ ก่อบักใหญ่นึง
Vad är det för svamp?
จ้ะ
Svart svamp?
เห็ดดำค่ะพี่น้อง
No.
เห็ดดำค่ะยาย
No.
จ้ะเห็นบ่จ้ะพี่น้อง
Ö, måste du filma den?
จ้ะพี่น้องได้แล้วจ้าอู้ต่อบักใหญ่นึงพี่น้องอู้
Och jag jobbar i...
อู้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
Ja, ja. Det går med det.
เห็นบ่พี่น้องนี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
Va?
อู้ป้ามาดูอู้ได้แล้วจ้าเห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะมันจะออกมาเป็นขวยเองสิพี่น้อง
Ja, ja.
เห็นบ่จ้า ลันลาโอลันลาโอลันลาโอลันลาเห็ดดำออกแล้ว
Men vad, <clears throat> var kommer du ifrån då? Va? Var kommer du ifrån Thailand?
สุดยอดจ้ะพี่น้อง
Va?
อีกแล้วพี่น้อ ง
Ja, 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 du bara missar på munnen hela tiden.
โอ้ ย เอา ป้ามาตัดแล้วป้าป้ามาตัดให้หน่อย
Men du svamp, va?
จ้ะป้ามาตัดให้หน่อยนี่ป้าตัดเร็วเอา
Det, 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 det.
ยานั่นแหละป้าตัดเนี่ย
Men vad ska du göra då?
นี่ตัดจ้ะให้ป้าแกตัดดูสิคะอ่ะโอเคได้แล้วจ้ะโอ้
Tja!
ยป้าเก่งจังเลยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องจ้ะโอ้โห
No, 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 inte. Mm.
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
Jag kan inte baka, jag har dålig rygg.
สู้
Okej? Mm, så det jag på det inte så svamp. Om jag plockar så när jag kommer hem då
พี่น้องมาและจ้ะ เห็ดดำ เห็ดดำพี่น้อง งามงามอ้าวพออีกแล้วจ้ะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอ้า เห็นบ่ค่ะ เอานี่ออก <laughs> ป้าหัวลอค่ะป้าหัวลอโอ้ยเบิ่งสิคะพี่น้องจ้ะ
No?
โอ้ เห็นบ่ค่ะ อย่า บักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ้ะ
Den där.
เนี่ย ปุ๊บ อู้ ได้แล้วจ้า เห็นบ่ค่ะ อุ้ยงามแห้งพี่น้อง งามแห้งงามแห้ง ผุ่นป้าแล้วเจออีกแล้วจ้ะ
Men jag kan fråga.
อย่า
fyrtio?
อืม
Mm. Har du barn?
สวยอ๋อพี่น้องจ้าเบิ่งดู
Va?
พุ่นนะพี่น้อง
Har du barn?
จ้า
Men jag har inget.
เห็นบ่พี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า เบิ่งพี่น้องอันนี้แก่จนสิหมดแล้วจ้าพุ่นนะ แก่จนบานหมดแล้วแต่ว่าก็กินได้อยู่จ้าเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง กินได้ ตัดออกค่ะ
Inte gå i skolan. Skaffa körkort.
เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้าน้องจ้าอันนี้ก็แม่นจ้าอันนี้ก็แม่นเห็นบ่พี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่พี่น้อง
Ja, men det sa jag ju.
ค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเห็นไหมจักรยานมันมาป้า พี่น้องพวกเจ้าเบิ้งพี่น้องเลย
Ja. <coughs> Vad ska du göra med den?
เห็นบ่ค่ะป้า
Oh, vad stor.
ผ่านลานแล้วพี่น้อง ทุบปู
Nej, men varför gör du sönder alltihop?
อืม บ่ค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยสะอ่อนแห้ง
Hör vad jag sa. Ja.
เป็นปลาปลาเก่าของยายดาวจ้ะ
Gå skolan och skaffa körkort.
เห็นบ่พี่น้อง
Ja.
งามงามพี่น้องจ้า ปลาเก่ายายดาวจ้ะ
Här en till.
บัดนี้ตรงนี้อีกพี่น้องเห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้า อยู่ในไง่ไง่ไม้จ้ะพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง
Titta. Oh, det var
โอ้
Titta vad många
โอ้ โอ้โอ้โหบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง
เนาะ
อู้หูหูพุ่นนะคะ
Här många. Ja. Ja.
โซ่บ่ค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ยายเราเก็บซอย อึ๊บ
Och här.
เห็นบ่ค่ะพี่น้องน้อยๆ
Här.
เห็นบ่พี่น้อง จ้ะ โอ้
Många svampar.
ยายแล้วหัวเราะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
Ja, ja. Men vad ska jag göra? Vi kan inte gråta. Det blir man.
โซ่
Det.
คนเหยียบหมด
Mhm.
เห็นบ่พี่น้อง
Ja. Det är jag som har trampat på den.
โอ้ยเพิ่น นะ แกหาไว้ให้
Ja,
เพิ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง
ja, ja, ja.
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
Okej. Men vad var är kniven då?
เห็นบ่จ้ะ
Och det är också det.
ยายเราถามว่าบ่เอามีดตัดสวย
Vem du pratar med?
เพราะตาเม็ดฟิล์มเห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ
Va? Här.
ขาบักใหญ่นึงโอ้ยเอาบ่หวาดบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคักแน่พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเก็บแบบมันเลย
Här. Mm.
ค่ะแบบ
Och en här. <laughs> Förlåt, jag skojar med dig.
<laughs> อย่ายายแล้วหัวรอข่อยจ้ะพี่น้องยายแล้วหัวรอยายดาวโอ้ยเบิ่งนะ
Ja.
อันนี้เขาก็เหยียบไว้
Hej. Hej.
ได้ละจ้ะพี่น้องสิผ้าเอาจ้ะเห็นบ่ ค่ะ
Vem pratar du med?
เห็นบ่ง่ายออกก็ได้เด้อพี่น้องเห็นบ่ค่ะ
Åh, titta gumman.
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง
Åh, Åh,
ยายายแล้วพ่อยแล้วจ้ะแล้วเอิญอีกแล้วจ้าเดี๋ยวหนูไปจ้า
Ja.
เออยายเราเก็บไปแล้วจ้าเห็นบ่พี่น้องตัดแล้วค่ะโอ้ย
Åh,
ขาบอกอ้วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยคุณนะคุณนะอุ้ยดอกใหญ่คักใหญ่แน่ปุ๊บคุณนะบานหมดแล้วจ้ะ
Här,
อื
här, här,
มมาแล้วเอาไม้เคลียร์
här.
<laughs> แล้วบ่มี ถุงมือแล้วว่ะ
Jag bråkar med dig.
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง
Åh, här var jättestor den.
อันนี้แห่งดอกใหญ่คักจ้ะ
Åh, jättestor och fin.
มึงดู อุ้ยคู่แฝดจ้ะพี่น้องมึงนะพี่น้องซุปอ๋อสุดยอดบักใหญ่หนึ่ง
Vem pratar du?
ไอ้คักหลายแน่จ้ะ
Mm.
มึงเนี่ยค่ะ
Mm.
มึงเนี่ยบุ้ยบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
No.
<laughs>
Jag trampar på den va?
อู้พูดนะคะ
Jo.
พี่น้องพูดนะเห็นบ่ค่ะ ปึ๊บ
Åh, jag är jättefin.
อืมมามาแต่ไส้ในมันก็มันก็มีแมงแน่อยู่ดอกนี่พี่น้องเพราะมันแก่อีกแล้วจ้าอีกแล้วจ้าพี่น้องพี่น้อง
Nu?
ป้าดตัวมึงนะพี่น้อง
Nu?
ยาย
Du näpa hela tiden. Så, tack. Ja, en till och jättefin.
ยายเราไปหาเห็ดซอยโอ้โห
<laughs>
โอ้โหโอ้คุณนะพี่น้อง
No, nej, jättestora.
แล้วก็ไปตัดที่หลังอีก
Va?
ปาดคือใหญ่แท้ ปาดพี่น้อง
Oh, vad du näpa.
ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีจ้าเบิก บอกพี่น้อง เอ้ย
Och här också, de är,
สุดยอดเห็นบ่พี่น้อง
de är jättestora.
งามคักพี่น้อง จ้า
Aj, aj. Oh, vad jag det. Aj, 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 aj.
อืม
Eh.
เห็นบ่จ้าพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
Jo, och då. Eller
<laughs> ยายหัวรอ เห็นบ่ค่ะ
Men vad är det? Här.
เออคือละยาย ยายเราเห็นยายดาวแล้ว
De har pappa, eller?
เห็น บ่พี่น้อง
Det är de som som pappa.
เอาคือเก่าจ้ะ
Här. Den.
ไปย่างต่อพี่น้องย่างต่อค่ะ คอยไปพ่อคนไทยเพิ่นปาดขาเห็ดกองทิ้งไว้มีอีกแล้วค่ะพี่น้อง ห้อยคนไทยเพิ่นปาดขาเห็ดกองถิ่มไว้เห็นบ่พี่น้องเพิ่นห้อยเพิ่นมาเอาจ้ะ คออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะ โอ้ยอวบอวบพี่น้องเอ้ย จ้า อวบอวบพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อวบ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์หญ้าออกนะคะพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะโอ้ย เห็นบ่อีแม่ ข่อยเห็นบ่เห็นบ่ค่ะ โอ
Lite på
้
mig eller?
ย คุณนะ พออีกแล้ว
Pratar du om mig?
โอ้ย
Pratar, vem pratar du med?
โซเบิ่งแน่พี่น้อง
På engelska? Det. Mm. Det är nog så pratar
อืม
De är fin. Det.
จะไปตัดขา
Det. De är jättefina.
อืมยายเราว่าเอา
Det. Det. Alla.
อีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหลายหลายพี่น้อง เอาบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ โอ๊บโอ้ยเห็นบ่ค่ะ อุ้ยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ใกล้ๆกันนี่อีกค่ะ ใกล้กันนี่มีอีก บืดเดี๋ยวสิเต็มตาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หาง่ายง่ายเห็ดอันนี้ อันนี้อีกจ้ะ อ๋อ บ่ค่ะ เอามาตัดชับชับ พี่น้อง
Ja, jag ingenting.
เห็นบ่ค่ะ ดูผลไม้ป่าพี่น้อง อันนี้ตอนยายดาวมาอยู่ใหม่ๆยายดาวก็กินเด้อเนี่ย โอ้ยเบิ่งเลยค่ะ
De är jättestora.
อุ๊บโอ้เยสติฟีนนะพี่น้อง เอ้ยพี่น้องมึงนะ อีก ค่ะ
Nej, de är också stora.
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย
Nämen.
ชุบ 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 พาดพี่น้องพ่ออีกแล้วจ้า หลายหลายหลาย งัดออกจ้ะเห็นบ่บ่ได้เก็บยากจ้ะพี่น้อง บ่ได้เก็บยากมันกระเด้งออกมาจ้ะ สุ อืมอืมบ่ค่ะ อวบอวบทั้งนั้น อวบอวบทั้งนั้นจ้ะ อุ้ย ได้เยอะแล้วค่ะ ยายเราหายมาพี่น้อง แกยืนดูเลยไม่รู้แกเหนื่อยแล้ว ดูสิคะ น่าน่าจะใช่อยู่นะเนี่ยอยู่ลึกๆนะพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยแมนอีหลีจ้ะเห็นบ่พี่น้อง เกิดอยู่ดอกเดียว
Många på där borta i
เห็นบ่ ดอกใหญ่ๆพี่น้อง คุณน่ะ อุ้ย ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าดก่อนนี่ลบพี่น้องเบิ้ง ก่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ป๊าด เห็นบ่พี่น้องบ่มีคนเห็นจ้ะ <laughs> ป่านกองขี้ควายพี่น้อง
Det är många små, men de
มึงเจ๊ดาวจะให้เบิ้งได้จ้ะ ปุ๊บหงายขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ ป๊าดเห็นบ่ ก่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ โอ้ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สิละ ค่ะ
Det är många små, men den ena
ต้องใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย
små.
ต้องใจเย็นๆชุบ
Små.
ชุบ
Okej.
อืม อืมเห็นปะ
Jag ska vara tyst.
โอ้ เห็นปะพี่น้อง เต็มอยู่จ้ะ อึ๊บ หลายพี่น้อง
Åh, jag trampar på dem. De är, de är så små. Vill du ha dem? Så, de är fina.
พี่น้อง
Der.
ป้าจ้า ไปกันจ้ะพี่น้องจ้า ได้หลายเติบจ้ะ เออ เจออีกแล้วจ้ะข้างทางนี่พี่น้อง จะรู้สึกว่าสิเน่าหรอวะ เออเห็นไหมพี่น้อง มันเน่าเหรอจ้ะ ไม่เอาค่ะ
Inte?
เนี่ยมันเน่า
Jajamän.
แต่ว่ามันก็ได้อยู่
Mm.
ขึ้นอยู่ป่าหญ้าพี่น้องเห็นไหมโอ้ยฟังเลยจ้ะ เห็นไหมคะ แข็งมาก โอ้ยคุณน่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง เอ้ย สวยอ่อนมากจ้ะ เต็มตะกร้าแล้ว
Ja, det är ensam.
<laughs>
Fråga mig snabb.
ยายแกว่าเราพูดคนเดียว เจออีกแล้วจ้าอยู่ทางเท้าพอดีจ้าพี่น้องจ้าเห็นปะคะ <laughs> กี่ดอกเอ่ยกี่ดอกกี่ดอก กี่ดอกเนี่ยโอ้โหอยู่ในหลุม เห็นปะค่ะปะ <laughs> เห็นปะพี่น้อง ค่ะพี่น้องจ้า เอ้ย โซ่ อวบอวบใหม่ๆทั้งนั้นพี่น้องไง เออ เจออีกแล้วจ้าข้างทางนี่พี่น้อง จะรู้สึกว่าสิเน่าหรอวะ เออเห็นไหมพี่น้อง มันเน่าเหรอจ้ะ ไม่เอาค่ะ
Inte?
เนี่ยมันเน่า
Jajamän.
แต่ว่ามันก็ได้อยู่ เออ ป้าจ้า ไปกันจ้ะพี่น้องจ้า ได้หลายเติบจ้ะ ตอนนี้ยายก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ยายขออนุญาตเอาเห็ด ออกมาผึ่งแล้วก็ ปาดขาแล้วก็เอาไปล้างเก็บไว้ก่อนนะคะ ยายกลับมาจากป่าเห็ด ยายต้องกินข้าวก่อนแล้วก็ นอนพักเอาแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวยายขออนุญาตเอาเห็ดออกก่อนนะคะ แล้วก็ยายจะได้ทำการหั่นขาเห็ดนะคะดูมาดูกันค่ะ ได้เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะขออนุญาตเอา เห็ดลงมาเก็บไว้นะคะ ได้เยอะมากค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เห็ดยายดาวสวยไหมคะ ล้นถาดเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ยายดาวก็ต้องขอผสมทั้งคลิปแนวตั้งและแนวนอนนะคะ เพราะว่า ตอนไปถ่ายยายดาวไม่ได้เอาไมโครโฟนไปนะคะ ก็ต้องถ่ายแนว แนวตั้งมานะคะเอาละค่ะ เห็ดยายดาวก็เสร็จแล้วค่ะ ทันทันแทนเห็นไหมคะ เยอะไหมคะ อ่า ยายดาวก็จะขออนุญาต เอาเห็ดไปล้างไปเก็บนะคะ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยนะคะ ยายดาวจะไปเก็บเห็ดมาให้พี่น้องดูค่ะ จะไปเก็บเห็ดมาสู่พี่น้องกินจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า บ่ค่ะ ไปแล้วจ้า